เอาไปจอ
สบายดีเด้
สบายดีเด้อ
อ มื้อนี้มาหาน้อง ตูนดนแล้วบ่ได้มาหาเนาะ
แม่นเดินแล้ว
ป้ายังงามคือเก่า
เอาคือเก่า
คือหุ่นดีแท้เด้ดิ
เท้าลงคือเก่า เท้าขึ้นแล้วปีนี้กันเนาะ
โอ้จากที่เท่าอย่างเด้กำลังเต็มสาวแล้วเนาะเอ้ยนี่เท่าเลย
เอา
19หรือ20
19
นี่ เอ้ยได้เธอเลยวะ
ปีนี้ 19 ปี
สาม
เดือนหน้าเดือนหน้าบ่วันเกิด
แม่นเดือนหน้า มาแล้วมาสลองเด้อ
นี่เอาเลย
เอ้ยไอ้บ่จื้อดอก
มาตูดได้เฮา
บ่จื้อแต่ว่าฮู้จักในเดือนหน้าแล้วเนาะ
มาหาน้องตุนเด้อมื้อนี้พอมี ภารกิจพาเพิ่นไปเวะในอยนึงแล้วก็มาถ่ายทำเพื่อปลาลุงอ่าเบิ่งเนาะ ว่า FC เพิ่นก็คือมีไปหาน้องตุนแน่เพราะว่ามื้อนี้เฮามีเวลาเฮาก็ลงมา
เพื่อน
ก็คู่ใจเพิ่นก็ข้างหลังเพิ่นนั่นละ
หลักอายนะ
ตอนนี้พาเอ้ยไปใช้วันนี้
เขาเก็บผักในสวน มีคงยางเขาเก็บมาลวกกินสวยๆในรถได้
มา กันได้มาก็ได้กินข้าวก่อน
เหนียวแซ่บนะ
มาหาน้องตุ้นก็ไม่ได้กินข้าวแม่ไม่ได้มือบ้านสาวไทย
แซ่บ
ไปเฮาเฮาสวนเลยไปเฮาเฮาสวนเก็บผักมา โละจำแจวกินเนาะน้องตุ้นเนาะ อาหารอันซีนไข่ก็อิ่มละ เฮาสิหาเก็บผัก
แซ่บหรือเปล่า
เด้บ่จ้อย
มันมุย
<laughs> มีหยังเฮาก็กิน เอ้ยว่าวันนี้แหละ มาหากันแล้วมีหยังก็กินได้เมิด
อยู่ใส่ได้วันนี้เลย
ประเภทเครื่องแกงหน่อไม้มีครบเนาะน้องตุ้นเนาะโอ้ยได้มีแนวผักสะแงะเมื่อแกงหน่อไม้
แม่น หมดเลย มีอยู่ทางหลังเอ้ยหันหลาย
โอ้พี่
เด เอออยู่พี่ก็หลายอยู่พี่ก็
อีแม่เก็บไปขายบ่
แม่นเพื่อเอาไปขาย
บ่
ไปเก็บผักก่อนบัดนี้ สลีกันโอ้เนาะ
สลีใกล้จะได้กินแล้วบ่
จักใจจักอันนั้นละ
อ๋อมาเพชรอีแม่
แม่นอันนี้เราบอกเขาปิด บ่ได้เอาถุงมาสองอันสำหรับปิด
เดี๋ยว บ่เฮาเก็บผักโลอัน
ตอนนั้นกัน
กินก่อนแล้วรอบแรงเฮาจังค่อยเฮามา เพราะว่า
เก็บผัก ผักกับบ่งามเนาะ
ว่าแล้วผักแม่เราบ่ได้ซื้อปุ๋ยเนาะผักธรรมชาติเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง
ปุ๋ยอยู่เอ้ยปุ๋ยธรรมชาติดิ
ปุ๋ยขี้งูขี้ควาย คันว่าปุ๋ยขาวปุ๋ยนั่นจะเอ้ยว่าเสือ
ใช่อยู่ค่ะ
ซ้ำสิเอาความงาม
มันอันแบบ เขาใส่ปุ๋ยอันนั้นแล้วแบบมันเปื่อยไหวเลยเห็นบ่
แม่นละเปยไว้ ถ้าเจ้าได้เก็บเอ้ยมื้อใดนะเป็นเดือน เอ้ยห่อใส่ใบตองเว้นเด้
มันมีแมงไม้บอกกัดมันเนาะเบิ่งค่ะ เป็นแบบ
ป้า
คือแบบมีอันกัด
ผักบูรพาอยู่เบื้องหลังอันน้องตุ้นนะ
แม่เราเก็บไว้แล้วแล้วนี่เราเก็บเอาไปขายเราเก็บไว้มื้ออื่นเช้าแล้วสิไปขาย
จะอ่อนนะเลย เราคือเก็บตะเว้นเถอะหรือเละ
เอาอย่าบ่ทันเด้อผักละลายเด้อ
ผักเราหลายชนิดเนาะผักเสริมลาบผัก แบบมีคู่ผักชนิดอยู่ในสวนนี่นะ
แม่
ป้าต้นมะฮุ่งพุ่น ต้นเตี้ยคักเลย
เอองามมาดีเนาะ
แม่บ่ปลูกแล้วนะ
แม่นปลูกแบบบางที่เขาหว่านกามันก็เป็นเองเลย
เอ้ยลงปุจักมันสิเป็นได้เอ้ยลงปุอันบนอันนั้น
ปลูก
ปุ๊บนรถอันฟอร์ดนั่นนะ
สวนคือฮะ อันนี้เด้อนี่เด้อนี่เด้อแดด
บอ
ว้าวบ่
ฮะ
โอ้แดดได้
แดดก็ทนแล้วเนาะอย่าเบิ่งคนงาม
หอนๆอยู่
เดี๋ยวป้าลุงอาเบิ่งคนงามเนาะฮ้อนก็
โอ้ของ
อดเอาแล้วเนาะ
ข้าว
หาเก็บผักในสวนโลจำแจ้ว มีผักมะละมีผักแมงต้นเนาะแซ่บเลย
ต้นผัก ปักสไล
ผักสไล
สไลก็เป็นเลยนะ
เบอร์สาวไทยสิพาไปเบิ่งต้นมะเขือแม่ปุ๊ โอ้มะสลีมันแก่แล้วบ่น้องตุนนี่นี่นี่ ฮะ เป็นตะเผาอยู่บ่นี่ ป๊อต้นมะเขือกะ กำลังเป็นเน้นกิน ปุ๊ เอาเปิด
เปิดก่อน
ก็นั้นป้าไปเห็นแนวนั้นเบิ่งแล้วมาพี่
ใช่
ผู้ ไปเด้อสาวไทยสิไปก่อนน้องตุนก่อน เห็นอันนั้นแล้วอีแม่สิเว้นเฮ็ดแนวอยู่บ่นี่เนาะ พี่น้องตุน นี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นอย่างเด้บัดนี้เด้
แม่นเขาโยกเฮามาห่มบ่เนาะ <laughs> นี่ปอติ แต่แม่นคือใหญ่แท้
ใหญ่บ่ ยังบ่ใหญ่คักได้หันเด้
ปอ มีไผกินแล้ว
ยัง
เอาเป็นเฮ็ดแนวในเด้อ
เป็นนี่บ่
ปอ
มีหลายมากอยู่จักไปทางเลอเบิด
คือ กินส้มนี่สุดยอดเลย
ยังบ่ได้ใหญ่คัก สุกเลย
สุดยอดเลยกินนะ
แซ่บบ่ หวาน
เจ้าของน่ะกินแล้ว หวานหรือส้ม
ยังบ่ได้กิน
คันปกติเอ้ยซื้อกินเซอะ
หวาน
อ๋อมันหวาน
คือตลาดเขาซื้อหั่นเนาะแม่นบ่
แล้วก็ต้นตัวนั้นก็เป็นบ่มาพี่มาปักก่อนปักก่อนพักไปเบิ่งมะม่วงก่อน
เป็น
ป๊อที่เป็นหน่วยใหญ่กระเด็กกระดอ โอ
ต้นนี้ทำเป็นแต่หน่วยเดียวนี้
้ มะม่วงอย่างนี้มะม่วงต้นนี่โอ้มะม่วงตัวนี้ละแซ่บ
โอ้
นี่
แต่ไม่กินเลย
เขาพากัน เลาะสูตรหกเลยเด้อมันย่ำอัน
นี่หน่วยนี่งามมาเดียวนี่
อ๋อคือแอปเปิลนี่
มันมีต้นนี้ค่ะมันมีหาหน่วยหกหน่วยมันก็หลายอยู่แต่ว่าหล่นเบิด
หาหน่อย มันล่นมันเนาะปอ
มือฝนตกค่ะหล่นบักสองสามหน่วยพู
ลองกินบ้างแล้วบ่ตัวนี้เคยกินแล้วตัวนี้นะ
ยัง เป็นอะไรแซ่บบ่
แซ่บตัวนี้นะ แซ่บ
ตัวสุก <laughs> บ้านบ่ยังบ่สุกนี่ค่ะ
สุกนี่หวาน หวานแห้งเลย คำมันสุกนะหวานเจี๊ยบเลย
หมักอะไรหมักหก
ปู
นี่สุกแล้วเนาะ
ปู ป้าต้นผล
แซ่บบ่
ของปูของฝั่งแม่ปูนี่
อันนี้ค่ะ
มันยังไม่สุกมันสุกเว้นกินสุกตัวนี้แซ่บ
แซ่บบ่
ค่ะตัวนั้นนะเว้นกินสุกมันบ่เป็นตะกิน
ตัวนั้นทำบ่
บ่แซ่บ
แซ่บเนาะ
ส่วนนางเขาจะกินดิบปะ
ไปไป
ป้าที่
ไปเก็บผัก
จะอ่อนเด้พุ่น มีครบหมดเลย มีแม่นว่าอันนั้นเด้พากันกั้งจ้องนี่มันแดดเด้พากันมาเก็บอาหาร
นี่ก็ยังบ่สุกเนาะ ทันสุกหวานเลยเอ้ย
เออมักนี่แซ่บตัวนี้
แซ่บเบิด
แซ่บ
อะไรก็แซ่บเอ้ย
บ่มาตัวนี้แซ่บ มีแม่นหิวข้าวได้ นี่เก็บผักตัวนี้มันจะแซ่บนี่มันไปโลเสื้อนี้
นี่พัก ก็เก็บมาถมจ้ะ
เก็บปฐมป้า
บัดแดดมาแล้วก็แดดส่อง
น้องตุนจะอ่อนเด้อีแม่ปุ๊นะ
อันนี้ค่ะต้นมะม่วง บบุญสารวันเพิ่นซื้อมาฝากแต่ก่อนนะเนาะแต่โดน
โอ้แม่น โอ้ แต่โดดละได้ปีนึงละจนเป็นนั้น
เป็นปีแล้วจะได้
เป็นปีละเพิ่นซื้อมาให้
ไปซื้อ
ต้องได้ถามมันเด้อต้นมันเด้ออย่ามันหักเสียหายเลย
ได้มัดไว้กับไม้
มัดเว้นหาไม้ท่ามเว้นเพราะมันหนักหน่วยมันใหญ่อันนี้น้องตุ้นว่าเขาเจ้ายันลักปิดแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาเจ้าลักปิดแล้ว ก็ยังเลย
ก็ เพิ่นแม่นทางนั้นเลยเอ้ย
ฮะ
สองสามหน่วยค่ะเด็กน้อยเด้
เดี๋ยวเขาเจ้ามา
เพิ่นเห็นแบบเพิ่นหึ่นแล้วก็แบบมันใหญ่หน่วยใหญ่ๆเลยเห็นเนาะ
แมน เอากินปลาเซฟได้น้องตุ้นเอ้ยมันเซฟใด โอ้ยคนนั้น เขาเจ้าขายโลนึง10,000พอได้
15บ่
นี่
โล15
อยู่เสียดายนะลูกอัน
ดีกว่าบ่
หน่วยหนึงก็ได้ละ10,000เอ้ยว่าหน่วยหนึงก็ได้ละโลนึงนะ
ได้เอ้ยหน่วยหนึงก็ หน่วยบักง่ายนึง อยู่ตลาดเขาก็มีเห็นบอกปีกายที่เราซื้อมากินเลย
มันแซ่บนั่นแหละว่า พยายามเอาต้นรักษาต้นมัน ยันมันต้นมันล้มเนี่ยโอ้ยเสียหายเลย ต้นมะมีนี่ก็เห็นต้นมะมีตายป่ะต้นมะมีนะ
ตายหมด มันมีสองต้นแต่ว่า จะเป็นนางเอ้ย
แต่
กู้แล้วก็มันเอา
ใบมะม่วงผัดจับจุบดีเนาะมะม่วงเนาะ
มะม่วงค่ะผัด สามต้นก็ยังอยู่หมดครบ
ยังหมด ต้นลำไยเด้เอามาใส่ต้นลำไยนะ
ต้นลำไยยัง ต้นหนึ่งเลยนี่
โอ้แม่ผัดปูอยู่กลางนั้นเลยเนาะ เป็นมากจุบดีได้กินจุบดีนะ
แม่แล้วปลูกลูกนี่แล้วปลูกแววปลูกเรา
ค่ะแม่สิปูในเฉดต้นลำไยเบิ่งน้องตุนปูอันต้นลำไยอยู่กลางเครื่องดินเลย
แต่ก่อนแล้วฮ้อนๆเลยเนาะแบบ ปักไว้ใส่แล้วปักเฟซรถแล้ว
ปักเลยเนาะ มาเพชรกับป้าอีแม่เก็บไปขายอยู่บ่มาเพชรกะ
โม่เอ้ยพอได้กิน
ฮะเพื่อเว้นเธอแต่เฮือนกินเนาะ
ไม่เท่าคนมาเก็บดิ
พักตัวน้องเก็บเนี่ยแซ่บได้ออกขมๆได้ขายดีบ่
ได้ขายก็ได้ขายเอ้ย แม่นแต่ว่ามันน้อยซื่อๆแม่นมากแบบบ่คือหมากมะลากได้หมากใส่แบบเก่งๆหั้นเห็นบ่
มันเป็นมะหลายๆนั่นละวะ แม่นกินกะหอมๆเฮาแกงใส่นี่แค่นั้น เก็บแนวน้อยแล้วก็เก็บมาเคาะมาคือป่นโละผักซีโละจำแจ่วกินได้นี่เด้ปะลุงอา เห็นมาอายว่าอย่าว่าเด้อศีลนั่นนะ
อิ่ม
เฮา
แล้ว
เพราะว่าเฮา
บ่ได้มีเนาะ
ออกไปตลาดนี่กะ มันก็ไกล มีหยังเฮาก็กินอยู่ในสวนนี่แหละ
กินผักนี่แล้ว
กินผักกินนั้น มาหาน้องตุ้นเขาไม่ได้กินผักนะแม่ไม่ได้เมื่อเด้อ
กินผักโอ้ยกินอาหารแล้วเนาะ
กินผักโละจำแจ่ว กินแตะซีนเห็นมาตุ้ยพี่ดีงามพูละ เก็บมะเขือพร้อมบ่
ไม่ปะแม่เก็บหมด
ไป ป้าจะอ่อนต้นเพชรกินกับเลือดแป้งเด้นี่
อืม เรียนเลยนะคือ โอ้ตัวใหญ่ค่ะ
เฮาสิ
มันแซ่บบ่ใหญ่โพดเนาะ
ใหญ่โพดบ่ได้แซ่บเด้อ
บ่มีบงบ่เนาะย่านเลย
โยมีวงกับแลน
บึกของเขาก็เต็ม
อีแม่สิเก็บผักอย่างในมื้อแลงนี่นะผักหอมลาบเสริมนี่บ่
แม่นผักเสริม
ผักเสริม เก็บเอาแนวละน้อยเด้ออย่าเก็บหลายเด้อมันสิบ่แซ่บ
หลายโพดบ่
แม่น
นี่หน่วยใหญ่ๆเอ้ย นี่อู้หลายหน่วยอยู่ใหญ่
โอ้ยนะหนุ่ยใหญ่อึดผู้อยู่หลุมพุ่นนะผู้
โอ้หลายอันนี้เนาะ
ปอติ <laughs> คือปลาลุงเบิ่งกระตุ้นมะเขืออีแม่ปูนะปู
งามเลย
ปอติ
ลงไปจองก็
ตุนเอ้ย ผู้ อีแม่ไม่ได้เก็บไปขายบ่นี่นะเราไปเก็บเด้อจะแก้โพดได้ดินะหลายอะไร
เราไม่ได้เก็บขายเลยมันคือเราเก็บขายนะคะ เก็บเอาไว้กินเอง
ปอสิกินหมดตุนจะเบิ่งนะอยู่ในหลุมนะเอ้ยแนมไปนะ
หลายคนไหม
ฮะ เน้นเขาเจ้าเน้นกินเนาะ
แม่น
นะมัสลีนะ
ของหายากเด้
ม่านบากใหญ่ๆเนี่ยปะโลอ่ะ มารีวิวเบิ่งกันนั้นผู้
ยังแต่ยังบ่แก่แก่แล้วบ่
ส่วนน้องตุนเดี๋ยวอีบันนี้พักกันเก็บภาพไปโละจำแจ้วพุ่นละบันนี้ไป ได้บันนี้พักกันฮอนแล้วปบก่อนบันนี้
โอ้เราบ่ไหวแล้ว